ไหมครับ
พี่นุ้ยเออ
ครับ
ที่มีมีคนมาดึงอะไรยังไงครับจนพี่นุ้ยเหมือนประมาณว่าเสีย self นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆผมว่าได้เป็นเรื่องเอ่อเข้าใจผิดกันมากกว่าครับเพราะว่าว่าตอนตอนนั้นตอนตอนที่ผมตอนที่พี่นุ้ยเข้ามาคือ
อืม
วันนั้นเป็นงานที่ของเซเว่นนะครับที่เปิดตัวแคมเปญแซมรักเมืองไทยแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปไปไปลองชุดแล้วก็ไปรอรอบีฟรอคือตอนนั้นก็ไปซ้อมคิวบนเวทีเสร็จละก็มี
อืม
dialogue เยอะมากคือแบบเป็นคิวที่ผมต้องแบบว่าจำคำพูดเยอะมากผมเลยไปนั่งอ่านอ่านอ่านแล้วพอดีว่าเขาเอากางเกงมาให้ใส่ ผมใส่กางเกงก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าผมอ้วนขึ้น แล้วมันติดติดกระดุมไม่ได้ครับก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเอาไปเอาไปแก้ให้ผมนิดนึงครับเพราะผมแบบติดไม่ได้เลยผมก็เลยก็เลยตอนนั้นก็ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วก็ว่าผมคุมแล้วก็เหมือนกับว่าก็อ่านก็อ่านสคริปต์อยู่เพราะว่าตอนนั้นก็ยังผมนั่งอ่านสคริปต์คนเดียวครับแล้วก็มีพี่ๆที่ดูแลผมก็อยู่มุมอีกมุมหนึ่งห้องก็อยู่ข้างในเขาแต่ว่าเขาผมก็นั่งอ่านอยู่แล้วพักหนึ่งพี่นุ้ยก็เปิดประตูมาเจอผมเอ้ย
อืม
เขาก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดบ็อกเซอร์ให้พี่นุ้ยดู
อืม
บอกว่าผมไม่ให้ใส่กางเกงครับพอดีว่าแบบกางเกงมันอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องไปแก้เขาก็เลยอ๋องั้นงั้นก็เดี๋ยวก่อนนะก็ได้อะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
แต่ไม่ได้มีการปฏิเสธยิงหรือดึงอะไรกันออกไปอ่ะ
เออดึง อะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ครับเพราะว่าหลังหลังจากที่บอกว่าแบบไม่ก็โชว์บ็อกเซอร์เขาดูเนาะหลังจากโชว์บ็อกเซอร์ดูแล้วผมก็นั่งนั่งแล้วเขาก็มานั่งลงคุยกับผมว่าเอ้าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถามว่าแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือถามว่าเอ้าพี่โน้ตเป็นเป็นแบบไม่ไม่ได้มาหรอก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ดูแลเรื่องเอกสารผมเขาถามเอ้าแล้วไม่ไม่ได้มาหรออะไรเงี้ยครับเขาบอกอ๋อไม่ได้มาครับเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไปถึงไหนแล้วอ่านสคริปต์ถึงไหนแล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะช่วยบีฟให้ช่วยช่วยอะไรให้อะไรเงี้ยครับ
เออ อืมสำหรับหลายๆคนงงว่าตัวเจมส์เองไม่รู้จักพี่นุ้ยหรือไงอะไรถึงไม่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือมันมันด้วยความที่ผมใส่บ็อกเซอร์แหละเพราะว่ากลัวกลัวลูกออกไปแล้วติดบ็อกเซอร์แล้วแบบว่าพี่นุ้ยก็จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ก็กลัวใช่ก็กลัวแบบกลัวแบบผมทำไม่สุภาพกับพี่เขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
แต่ไม่ใช่ปฏิเสธไม่ให้ถ่าย
ไม่ไม่ครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกเอ่อผมก็จะให้ถ่ายแต่ว่าลองเกงมาครับแล้วก็พอออกไปแล้วก็แบบว่าคนเยอะมากก็เลยอยู่บนเวทีกันก็เลยยังวุ่นวายวุ่นวายอยู่ก็เลยก็เลยยังยังไม่ได้ถ่าย
สำหรับเราตกใจไหมครับคิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ตกใจพอสมควรครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็ยังก็ยังไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมากมายครับไม่ได้มาก็แต่ว่า
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าทำให้พี่นุ้ยแบบว่าเป็นอะไรก็ผมก็ต้องขอโทษในที่นี้ด้วยครับ
อืม
เหมือนข่าวที่ออกมามันทำให้ทางเราดูไม่ค่อยดีว่าเออทำไมเรื่องเยอะทางผู้จัดการทำไมไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับเพราะว่าเพราะว่าตอนที่พี่นุ้ยมาเนี่ยเขาเขานั่งมานั่งคุยกับผมไงนั่งข้างๆกันแล้วก็แล้วก็มีพี่ได้ดูแลดูแลผมเนี่ยอยู่อีกอีกในในห้องครับอีกคืออยู่เขาก็นั่งคุยกันจับกลุ่มเพราะว่าเขามากันสองสามคนนะครับเขาก็นั่งคุยกันแล้วผมก็นั่งคุยกับพี่นุ้ยสองคนอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อืมทางเจมส์ได้มีการโทรไปขอโทษพี่นุ้ยยังบ้าง
อ๋อผม
ติดต่อ
ก็ ยังยังเลยครับเพราะว่าผมผมไม่ได้ผมไม่ได้มีเบอร์ส่วนตัวหรือว่ามีอะไรติดต่อเขาได้ครับ
ครับ อืม สำหรับเรากลัวแบบว่าข่าวนี้ออกไปคนจะมองว่าเราเข้าถึงยากอีกไหมครับ
คงไม่หรอกครับจริงๆแล้วเพราะว่าจริงๆคนคนที่เอ่อแบบติดตามผมจริงๆนะครับเขาก็เห็นผมก็ก็อยู่ในนี้แหละครับสบายๆปกติ
อืม
ทั่วไป
เหมือนแบบว่าทางพี่นุ้ยก็เหมือนโดนแฟนคลับเจมแบบ
เออดาว
ต่อว่าเยอะเหมือนกันว่า
ว่า
เกาะกระแสเจมส์ดังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โว้ยก็อย่าถึงขนาดนั้นดีกว่าครับใช่ครับก็
อืม แบบ เหมือนแฟนคลับเจมจะพูดเหมือนกันว่าพี่นุ้ยบอกว่าไม่อยากพูดแต่จะพูดถึงเรื่องนี้ทำไมแต่ด้วยความที่พี่นุ้ยมีนักข่าวไปถามว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม ครับ
รู้สึกไงที่แฟนคลับเราออกมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆแล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ที่มีคนเอ่อคอยรักคอยอะไรผมอยู่ครับว่าจริงๆแล้วพูดตามตรงนะผมก็ เป็นหนี้บุญคุณแฟนคลับเยอะมากพอสมควรครับก็ต้องขอบคุณ
แต่อยากจะบอกอะไรเขาไหมคะไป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 ว่าพี่นุ้ยอะไรแบบนี้อะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สรุปสุดท้ายแล้วผมว่าน่าเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับก็ก็ก็อยากให้มีปากเสียงหรือว่ามีมีการว่าหรืออะไรกันเลยดีกว่าครับ
อืม
อยากฝากถ้าเป็นการเข้าใจผิดอยากฝากขอโทษอะไรพี่นุ้ยไปไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากขอโทษจริงๆครับที่ที่คือด้วยความที่ผมกลัวว่าภาพบ็อกเซอร์ออกไปถ่ายคู่กับพี่นุ้ยแล้วจะดูไม่ดีผมก็เลยใช่ครับผมก็เลยก็เลยต้องขอโทษด้วยที่ที่ที่ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปกันครับ
เออ อาเจมส์ครับอีกเรื่องหนึ่งค่าตัวพรีเซนเตอร์อะไรหนึ่งสินค้าสิบสี่ล้าน
ครับ ครับ
เอออันนี้ยังไงครับจริงไหมครับ
จริงไหมคะ
อ่า
โน้ต
สี่ล้าน
อืม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เขาบอกว่าหนึ่ง
หนึ่งชิ้นหนึ่ง
หนึ่งชิ้นสิบสี่
หนึ่งชิ้น
อ๋อ
ล้าน
product อะ
ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วมันมันอย่างที่เคยพูดไปว่ามันเป็นเรื่องของอ่าชิ้นงานมากกว่าผลงานครับเพราะว่า มันเยอะพอสมควรครับที่เพราะว่าตอนที่อย่างทำ เอ เอส อย่างเงี้ยครับก็มีหนังโฆษณาตั้งเจ็ดเรื่องครับคือต้องเห็นกันตั้งตั้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดใช่ตัดคือแบบว่าติดติดแบบว่าตัดกันเยอะมากครับแล้วก็ถ่ายถ่ายกันเยอะมากแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกอีกเยอะเลยครับแล้วก็เห็นที่ไปเห็นที่ไปโผล่ตามจังหวัดตามภาคต่างๆก็คือผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของส่วนของนั้นของอย่างนั้นมากมากกว่าครับ
ตัดในชีวิตด้วย
อืมทางส่วนตัวเราไม่ได้ทราบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องค่าตรงค่าตัวผู้จัดการเป็นคนดูแลอย่างนี้
ใช่ครับก็จริงๆแล้วก็ยังก็ยังมีอย่างพี่น้ำตาลเนี่ยครับที่ที่ได้รู้จักกันแล้วก็ไปเขาเขาเขาอยู่ในส่วนของเรื่องการจัดหาโฆษณาครับแต่ก็จะมีเป็นพี่ปิ๊กเนาะที่รู้จักกันพี่ปิ๊กก็ก็คอยที่จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องทั้งหมดอยู่ครับแต่ว่าใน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 ทีมในทีมของพี่ปิ๊กเขาก็จะมีคนดูแลผมใน
อืม อืม อืม
ในแต่ละด้านที่แตกต่างกันครับ
ตอนเลือก product เราเลือกเป็นคนเลือกเองไหมคะหรือว่าผู้จัดการ
โอ้ย ไม่มีโอกาสได้เลือกหรอกครับครับก็ก็ก็เป็นทางพี่ปิ๊กมากกว่าครับที่เอามีใครมาเสนอแล้วก็เอามาคัดกรองอีกทีหนึ่งครับ
อืม เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวเราแพงมากกว่าดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยเออคือ
รุ่นใหญ่ๆ
ก็
มาแรงสุดแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆแล้วถ้าเทียบกับอย่างถ้าอย่างถ้าอย่างถ้าพี่เขาแบบว่าอ่าเป็นโฆษณาตัวหนึ่งแล้วก็ถ่ายแบบว่าหนังโฆษณาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยผมถ่ายตั้งเจ็ดตัวผมว่าก็น่าจะหันหาแล้วก็น่าจะพอๆกันแหละครับบางเผื่อก็น้อยกว่าอีกครับ
อืม อืม สำหรับเรากลัวคุณเข้าใจผิดไหมครับแบบไม่กล้าจ้างเพราะค่าตัวเราสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่หรอกครับไม่หรอกครับเพราะว่าเราก็ยังเป็นแบบคนธรรมดาเหมือนเดิม
อืม แล้วเจมส์ซีเรียสไหมครับที่คนจับตามองเรื่องค่าตัวของเราตลอดเวลา
ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าพี่ปิ๊กเป็นคนจัดการมากกว่าครับเพราะว่าผมก็มีหน้าหน้าที่ที่จะเอ่อสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนมากกว่า
อืม
ก็
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานเจอพี่ปุ๊กลุกเพราะพี่ปุ๊กลุกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับมีนแล้วเราก็มีกระข่าวกับมีนอยู่รู้สึกไงบ้างกลัวซ้ำรอยตอนน้องมีนไหม
อืม ครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเหมือนเดิมครับก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ
ก็แค่ร่วมเจอกันปกติแค่นั้นไม่ได้พูดคุยอะไรเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าเรื่องเรื่องทั้งหมดที่เกิดมาผมว่ามันอ่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
อ่ะพี่บัว
อ่าพี่บัว
อีกกระแสหนึ่งมันมีข่าวว่าหนูไปทานฮอร์โมนเพื่อปลูกผมมากให้มากขึ้นอะไร
ครับ
นะต้องไปทานฮอร์โมนปลูกผมนะครับ
อย่างเงี้ยเออ
ไม่คือจริงๆแล้วผมเป็นอ่า <laughs> คนผมบางคนผมบางเฉยๆครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็มีแชมพงแชมพูอะไรเงี้ย
ช่วยบ้างใช่ไหม
ที่ช่วยบ้างเพราะว่าเซ็ตผมทุกวันนะครับ
เออถึงขั้นทานไหมคะเจมส์
ได้ได้ไปหามงหาหมอไหมครับ
เคยเคยเคยไปหาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ขี้เกียจก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้ไปครับแต่ว่าช่วงนี้ก็
คือเราสัตว์นะคะ อ๋อ
มีแต่ผมงอก
ไม่ใช่เพราะเครียด
แล้วเราได้ทานไหมแล้วถ้าสมมติเราได้ทาน
ไม่ไม่มันเป็นเป็นกรรมพันธุ์ครับเป็นกรรมพันธุ์
เออไม่ได้เครียดเรื่องงงเรื่องงานจน
อ๋อ
ไม่ไม่ได้เครียดครับเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์มากกว่าครับที่
ผมร่วง
ก็เลย
เกิดขึ้น
หยุดหยุดไปหาหมอแล้วใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ก็คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เออ
ครับ
เออ